อาบัติในพระไตรปิฎก เขียนโดยณัฐพบธรรม บทที่หนึ่ง คำชี้แจง เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ ผมเขียนโดยยกเอาส่วนหนึ่งของพระวินัยที่สำคัญ และพระวินัยข้อที่ไม่ยุ่งยากในการพิจารณาความถูกต้อง มารวบรวม เรียบเรียง ให้พุทธศาสนิกชน ได้รู้ในระดับหนึ่งว่า พระรูปไหนกำลังทำผิดพระวินัย วงเล็บเปิด อาบัติ วงเล็บปิด หรือไม่ วงเล็บเปิด ไม่ใช่หนังสือที่ใช้ตัดสินว่าพระรูปไหนดีหรือไม่ดี วงเล็บปิด แน่นอนว่า หากพระบางรูปจะทำอาบัติเล็กๆน้อยๆในบางครั้ง ก็คงไม่ใช่เรื่องเลวร้าย ถึงขั้นที่เราจะไปตัดสินว่าท่านเป็นพระที่ไม่ดี ในทางตรงกันข้าม สำหรับพระที่ทำอาบัติอยู่เนือง รวมไปถึงพระที่แทบไม่รู้อะไร เกี่ยวกับพระวินัยหรือพระธรรมเลย ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกหรือผิดอะไร ที่เราจะเกิดคำถามขึ้นในใจว่า เราควรกราบไหว้พระแบบนี้ และส่งเสริมให้มีพระแบบนี้จำนวนมากๆหรือไม่ ความสำคัญของพระวินัย พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติพระวินัยเอาไว้ เพื่อเป็นกรอบให้พระในพระพุทธศาสนาปฏิบัติตาม วงเล็บเปิด เปรียบเหมือนกฎหมายของพระ วงเล็บปิด โดยการทำผิดไปจากพระวินัยนั้น จะเรียกว่าอาบัติ พระวินัยนั้นมีความสำคัญมากๆ โดยพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า พระองค์ได้บัญญัติพระวินัย เพื่อช่วยให้หมู่สงฆ์อยู่อย่างเป็นสุข พระมีกิเลสตัณหาน้อยลง ชาวบ้านเลื่อมใส และพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องดำรงอยู่อย่างยาวนาน เราจึงสามารถกล่าวได้ว่า หากพระไม่ทำตามพระวินัย หมู่สงฆ์ก็จะอยู่กันอย่างมีความทุกข์ พระมีกิเลสตัณหามากขึ้น ชาวบ้านเสื่อมศรัทธา ศาสนาเสื่อมโทรมและถูกทำลาย วงเล็บเปิด ดูสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วเห็นด้วยไหมครับ วงเล็บปิด สอดคล้องกับในพระไตรปิฎกอีกบทหนึ่งที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า วงเล็บเปิด อุทานคาถา พระไตรปิฎกเล่มที่สี่ พระวินัยปิฎก มหาวรรค ภาคหนึ่ง ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบหก วงเล็บปิด พระวินัยจะนำความสุขมาสู่พระที่มีศีล และป้องกันไม่ให้พระทุศีลได้ใจ พระที่มีศีลจะเป็นผู้รักษาและเผยแผ่ศาสนาของพระพุทธเจ้า ให้เป็นผู้ปฏิบัติดีตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้อย่างไม่ต้องสงสัย และเป็นผู้ที่ทำสิ่งที่ควรทำ ส่วนพระที่ไม่รู้จักพระวินัยย่อมไม่สามารถรักษาความสมรวมของตน วงเล็บเปิด รวมศีลด้วย วงเล็บปิด เมื่อใดพระยังสามารถรักษาพระวินัยเอาไว้ได้ เมื่อนั้นได้ชื่อว่า พระพุทธศาสนายังไม่เสื่อมสูญ ด้วยเหตุดังกล่าว เราชาวพุทธทุกคนที่ปรารถนาจะช่วยรักษาพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องให้ดำรงอยู่ยาวนาน ก็สามารถทำได้ด้วยการให้ความเคารพศรัทธา แต่พระที่ปฏิบัติตนตามพระวินัย เพราะสิ่งนี้จะช่วยให้พระที่ไม่ดีมีจำนวนน้อยลง เหลือแต่พระดีๆ ที่จะสั่งสอนธรรมะของพระพุทธเจ้า และชักนำให้ชีวิตของผู้คนจำนวนมากในสังคมไปสู่ความเจริญ ผู้คนมีศีลธรรมมากขึ้น สุดท้ายทั้งศาสนาและสังคมก็จะเจริญไปพร้อมกัน แต่ถ้าเราทำในแบบตรงกันข้าม ก็จะได้ผลลัพธ์ในแบบตรงกันข้าม หลายคนคงยังไม่ลืมว่า แท้จริงแล้ว ผู้ที่มาบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนา ควรเป็นผู้ที่มุ่งฝึกตนเพื่อลดกิเลส
Sample complete. Ready to continue?